สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก กันเองก็เมื่อหลังจากอ่า อี พี ที่แล้วเนาะก็มาอยู่กันที่ไอเผ่าปีศาจนะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ในเมืองเมืองนี้แล้วก็เกิดการแบบท้าต่อสู้กันเกิดขึ้นเพราะว่าสองพี่น้องเนาะเจียวเจียวกับโหลโหลเออเหมือนเขาแบบว่าแบบเบื่อเบื่อ
อืม อ่าฮะ โหลโหล ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกข้างนอกเบื่อหาคนมาอัดเล่นหน่อย
เอออะไรอย่างนี้แถมมาดูถูกเผ่ามนุษย์ก็ทำให้แบบว่าทั้งฝ่าบาทเกิดก็
ทนไม่ได้
ทนไม่ได้ต้องแบบสู้กับแถมแม่มาอีกเออก็จะยังไงก็ต้องมารอดูกันเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ
อ่า
reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ อืม
สู้กันสักหน่อย
หลบได้เว้ย
เออ
เฮ้ย
พัฒนาการฟ้า
เอาแล้ว เออเออ
สู้อ่ะ เออ
ชอบเลยสองคนนี้
ว้า
เอ้ย
เอ้ย
ปัก
อุ้ย
อุ้ย หลุดไปแล้ว
โมโห นี่ก็จะจะใช้ส้นเท้าอย่างเดียวเลย
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
หายไปไหน
เจ้ากล้าแตะข้าเหรอ
เ
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ออ
ก็สู้กันไม่ใช่เหรอ
ถ้าหากวันนี้ข้าสังหารเจ้าไม่สำเร็จแล้วล่ะก็
เออ
แค่นั้นข้าก็แต่งกับเจ้าซะเลย
อ้าว
อ้าว
หวีซับยังหวีหยวนอยู่เลย
เออ
อ่า
วาย โซดาเหรอ เอ้ย โอ้ยมันมาดัก
มับ
มันจะเตะดิ
มันจะเตะวิ่งอ้าว
หาย
เออ
เหนื่อยนะคะ เออเออเออมีท้าคู่เออ
โอ้ย
เออเออหลบได้
วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เทียนจายา
เอ้ย หมุนตัวหนึ่งที ไม่ทำ
อุ้ย
เออ โหนึกว่าจะไม่ทำ
ต่อยอันอื่นเดี๋ยวไม่ได้ต่อยหน้าซะเลย
ฮะ
เหวอเลย
มนุษย์ ก็แข็งแกร่งได้
ไม่ยอมเออไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
น้องพี่ ให้คนอื่นมาดูถูกพวกเราได้
ก็แกดูถูกคนอื่นก่อนนะ
เออ
ทุบกรงเล็บของเขา
โอ้
โห
โห
เป็นสายเลือดทองคำ แย่แล้ว ตั้งน้ำถอย
ไม่โดน
สารเลวนะ
เอา
สองคนนั้นมันเจ้าเล่ห์ยิ่งนะ หากข้าจับตัวได้แล้วก็ ข้าจะ
เออเออ
เอา แม่มาปะเนี่ยเออแม่มาละ
เออ สรุปได้มาช่วยสองคนนี้แทน
สงสัย
ตัวพวกเขาสองคนให้ข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยนึกว่านางล้มเลิกแล้วไม่นึกเลยว่าจะหวนมาอีก ติดหนึบซะจริงสลัดไม่พ้นเลย
เอาเอา
เอาเอาตกใจตกใจ
นี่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 อย่านะ
ตอนนี้เอาอย่างไร เราจะลงทะเลหรือว่าจะวิ่งต่อ
อย่าเหยียบนะ
ที่เมืองปีศาจเนี่ยต้องมีมหาปีศาจ ไม่รู้ทำไมถึงไม่ยอมโผล่มาตั้งแต่แรก เราไม่ควรเดิมพัน เราจะต้องเปลี่ยนที่ ตอนนี้ มีแต่อาณาจักรปีศาจส่วนลึกที่ยังปลอดภัย
อ๋อหมายความว่าที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ถือว่าไม่โง่ณใจกลางแผ่นดิน
เฮ้ย เฮ้ย
ต้องมีผู้แข็งแกร่งอารักขา มีเพียงที่นั่น เราถึงฝึกฝนได้
แต่กลางทางทำอย่างไรอ่ะเจอจักรพรรดินีเราก็ต้านไม่ได้
คราวนี้น่ะนางปรากฏตัวช้า มันจะต้องมีเหตุผลอยู่แน่ ตอนนี้ข้ารับรู้ถึงนางได้ ค่อนข้างแม่นยำเลย หากเจอนางกลางทาง ค่อยย้ายกลับมา
อืม ก็ถูก ไม่รู้ทำไม พอผ่านศึกมา ข้ารู้สึกไม่กลัวเจอนางซึ่งหน้าแล้ว
เอาละ รีบออกจากที่นี่เถอะ
เอ๊ะเฮ้ยนี่ช้าก่อน
มีอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
เออเออเมื่อกี้เจ้าไม่ได้ด่าข้าอย่างนั้นเหรอ
ทำไม
เออไม่มีอะไรอ่ะ ข้าก็แค่กลุ้มใจเจ้าไม่ด่าข้ากลับรู้สึกไม่ชินนิดหน่อย
เออ
เด็กยิ่งนะ
เออ
เด็กยิ่งนะ
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะด่าซะเลย
ชิ
โอ้ย
โอ้ยแมวแล้ว โอ้ยเจ็บ
อ้าย
อืม
มนุษย์สองคนนั้นอยู่ไหน เจ้าจะต้องตาย เจ้าจะต้องตายแน่ ท่านพ่อกลับมา เขาต้องไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้แน่ ไม่ว่าใครก็ต้องตาย ข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย พวกมันสองคนอยู่ไหน ไม่บอกเหรอ
โอ้ยตายอะน่ะ
ฉันเป็นสายเลือดทองคำที่บริสุทธิ์
โอ้โห
แม้เทียบไม่ได้กับสายเลือดปีศาจสวรรค์ แต่ก็ถือว่าไม่เลวแล้ว
ตายปะวะ
พี่ว่าน่าจะตาย ตายอยู่แล้ว
พอมายัง
พ่อมาแล้วมั่งอ่ะ อุ้ย เอ้ยอาจจะอาจจะยังไม่ตายเว้ย
มาแล้ว
พ่อมาละ
แม่กูไม่กลัวซะด้วย
เออ
อ๋อแต่หนีว่ะ
โอ้ยตายไปเนี่ย ยังยัง
ยัง
ท่านพ่อ
อืมแต่ลูกมึงก็ดื้อด้วยแหละ
เออ
ข้าเพิ่งจะพาเหล่าผู้อาวุโสไปไม่กี่วัน ก็มีคนบังอาจมาก่อเรื่องที่เมืองปีศาจร้างของข้า แถมกล้าทำร้ายลูกรักข้า เจ้าวางใจได้ ข้าจะต้องล้างแค้นแทนพวกเจ้า
แต่แลดูเป็นระดับสูงมากนะเป็นร่างมนุษย์แล้ววะ
อืม
พ่อช่วยหนูก่อน
สองคนนั้นฉันไม่กลัวตายเลย กล้าไปหาเรื่องสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว แต่ถ้าว่า ข้าชอบนะ
อ้าว
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่า ต่อไปจะได้เจอกันอีกหรือไม่เรื่องนี้ง่ายจะตาย
เอา
<laughs> พวกเขาไม่มาเราก็ไปหาที่อาณาจักรมนุษย์ซะเลยสิ
เออ
เอาเออ
เลิศเกิน
แล้วเธอสองคนสรุปเจ็บไหมนะ
มา
เออสรุปเจ็บไหม
<laughs> ดูเหมือนไม่เจ็บเลยนะ
มาสู้เก่งประทับใจ
ประทับใจมาต่อยฉันได้ฉันประทับใจ
สู้กันสูสีไง
เออน่าแปลกแฮะ ทำไมข้ารู้สึกว่ามีคนคิดถึงข้าอยู่นะ โอ้ย นี่หนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วยังไม่มาเลย
อยากเจอเลย
ไม่ใช่สักกันหน่อยอะ แต่สิ่งที่เราคาดการไว้ก็ถูก นางไม่ได้รับรู้ถึงพวกเราได้น้อยลงหรอกแต่นางกำลังเจอปัญหาอื่น โอกาสที่เราจะหนีก็มากขึ้นแล้ว ฮะ
อะไรอ่ะแม่เหรอ
แม่
เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไข่มุกอัศจรรย์แปรเปลี่ยนเหรอ
หรือเกี่ยวกับการกลืนดวงใจของจักรพรรดินี
เป็นไปได้นะ เฮ้ยก็ดี ได้เห็นเหตุการณ์ภายนอกหากจักรพรรดินีตามมาอย่างน้อยเราก็รู้ล่วงหน้าและจะได้เตรียมตัวไว้แต่ว่านะแม้กลืนกินดวงใจที่เลื่อนขั้นได้แต่วิวัฒนาการต่ำนี่มันไม่คุ้มซะเลย
อ๋อ
ขอที่ใช้ได้จริงหน่อย
เช่นอะไร
<laughs> อย่างเช่น ที่ทำให้เราเลื่อนขั้นถึงระดับสิบในรวดเดียวเช่นนี้ก็ไม่ต้องกลัวนางอีก
เด็กยิ่งนัก คิดว่าขนมตกมาจากฟ้าได้งั้นเหรอ
เชื่อ
ระดับสิบรวดเดียวเลยเหรอ
ขนมตกจากฟ้าได้หรือไม่ข้าไม่รู้แต่ว่า บนฟ้ามีจักรพรรดินีของเป่าตกลงมาแล้ว
มาแล้ว
โห ตามมาดิโหตามมาว่ะ
โอ้ยอ๋อตาม ก็คือเจอปัญหาอยู่
ไม่ยอม
เห็นแก่เจ้าที่บำเพ็ญเพียรและเป็นสายเลือดปีศาจสวรรค์ แค่เจ้ายอมเป็นอนุภรรยาข้า
โอ้ย
ข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้า
หาอนุภรรยาอีกเอ้า
และยกโทษที่เจ้าทำร้ายลูกข้า
ราชาพยัคฆ์ปีศาจ
น่าจะใช่นะ พ่อของพยัคฆ์เจียวเจียวหรัวหรัว เจ้าเมืองปีศาจร้าง
ฝันหวานไปก่อนเถอะ
โหแม่งานหนักกับแม่
ก็เพิ่งเจอคนที่ซัดแม่ได้นี่แหละ
เออ อุ้ย
ไม่สวามิภักดิ์
เพราะฝั่งเนี้ยไม่เจ็บเลยอ่ะ
งั้นก็ต้องตาย
ใช่ หรือแม่ต้องได้หัวใจก่อนวะ
เออ โอ้ย
โอ้ ยโหแม่กูสู้ด้วย
เจ็บเหมือนกัน
เอออ๋อหัวใจอยู่กับเขาก็
เออ
หากดวงใจของข้าไม่ถูกคนชั่วสองคนนั้นขโมยไปเจ้าหรือจะกล้ากำราบเสืบสารกับข้า
ยังไงก็เลยเจ็บเหมือนกัน
อ่า
อยากฆ่าข้าเหรอ กำราบข้ามาสิ
อ่า
สรุปสองคนนั้นเอามาช่วยแม่
แน่ละ ไม่งั้นตัวเองก็เจ็บเหมือนกันน่ะ
ดูจากตบะของเจ้า ไม่น่าใช่บุคคลไร้ชื่อเสียงในบรรดาเผ่าปีศาจ สายเลือดปีศาจสวรรค์ เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยพบมาก่อน เจ้าน่าจะสืบทอดจากเผ่าพันธุ์ที่สาบสูญตั้งแต่โบราณ ดูท่าแล้ว ข้าควรจะจับตัวเจ้าส่งให้ศาลบรรพชน พวกผู้อาวุโสที่นั่น จะต้องสนใจในตัวเจ้าอย่างแน่นอน
ได้ออกมาช่วยแน่
ว่าช่วยแม่ละ
วิ
โอ้
ไปตายซะ
เออไม่ยอม รักษาแผลเร็วมากค่ะ
ตอนเนี้ยมันต้อง เออหายแล้ว คือทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ
คุณพ่อแทบไม่ได้ขยับ
จริงว้าว
ฮะ
หกปี
นั่นพยัคฆ์เสียบหกปีก ฉันเทวาจันทรา
ไปปีพี่ตรงเจอซีเรนเซียหน่อย
ปัง
เว้ยข้างหลัง
หวาย
สองคนนั้นเหมือนดูไลฟ์สดอ่ะตอนนี้
เออ
ข้าสละชีพ
เฮ้ย
ไม่ยอม
ไม่ยอม
ช่างเป็นนางบ้าที่ไม่รักชีวิตเลย
โอ้ยโอ้ย
ท่าสละชีพนี้เป็นการโจมตีที่ยอมแลกทุกสิ่งสินะ พลานุภาพคงยิ่งใหญ่มาก ราชาปีศาจพยัคฆ์ถึงได้กลัว
ผลข้างเคียงก็ต้องหนักตาม
จักรพรรดินีแกร่งกร้าวนะ เก่งถึงขั้นนี้ยังชอบสู้ตายอีก
ไม่รู้เลยว่านางจะชนะเขาได้หรือไม่
หืม เจ้าเป็นห่วงนางเหรอ
น่าเบื่อ
กลัวตายเหรอ
คิดว่าข้าจะกลัวเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ
มาละ
กายล่างแล้ว โอ้โห
เสือขาวด้วย
สู้ให้ตายไปเถอะ
เออ
อืมเอาดิ กายแท้หน่อย
โอ้โหทะลุผ่านจอ
เอาเอา <laughs> มีความเชียร์มีความลุ้น
หรือไข่มุกนั่นกลืนกินดวงใจนาง ถึงได้ส่งผลต่ออารมณ์เรา นี่เรากำลังห่วงนางเหรอเนี่ย
เป็นไปได้ แถมดวงใจนั่นช่วยนางสู่ระดับสิบสองได้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้ว
มีได้ย่อมมีเสียจริงๆด้วย
เจ็บว่ะ
อ๋อเจ็บว่า
กล้าทำร้ายข้างั้นเหรอ วันนี้ต้องจับเจ้ามาสั่งสอนให้ได้ เตรียมตัวตายซะ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เป็นอนุภรรยาข้าแต่โดยดีเถอะ
เออ โอ้ยเอาแล้วมันถึงเวลาแล้วมั้ง
ออกมาช่วยแน่
ต่อให้ข้าต้องตาย ก็จะไม่เป็นทาสรับใช้ให้ใครเด็ดขาด
อุ้ยเขาจะ
อืม โอ้โห
โอ้โคตรดุเดือด
อ่า
แม่จะสละชีวิตตัวเองหรือเปล่า
เออแล้วสองคนนี้ก็เป็นห่วง
เออเพราะเอาจริงๆถ้ามาย้อนดูความเป็นมาของแม่จริงๆคือเขาน่าสงสารกันนะ
อืม
คือเหมือนแบบเขาก็แค่บำเพ็ญอยู่ในที่ของเขาอะแล้ววันหนึ่งแบบมีคนอื่นแบบบุกเข้ามาแล้วก็มาขโมยหัวใจเขาไปอะเนาะ
ซึ่งจริงๆไม่ได้ขโมยหรอกมันเข้ามาหาเอง
เออมันเข้ามาหาเอง่อะไรอย่างเงี้ยก็มันรู้สึกว่าเขาก็ต้องแบบสู้เต็มที่แล้วจะ
ใช
อืม
แบบเสียศักดิ์ศรีให้มาเป็นอนุภรรยาใครจะไปยอมวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสู้สุดๆใจจริงๆแล้วแอบเห็นอาการของทั้งหลันเกอกับฟาวาคือกำหมัดแน่นนะ
อืม อืม
<laughs> มีเขาแบบเอาใจช่วยด้วย
เออแล้วก็รู้สึกว่าถ้านางมีดวงใจอันเนี้ยมันก็จะขึ้นไปถึงเวลสิบสองเลยนะ
ใช่เพราะอืม
อืม
อะไรเงี้ยเออก็เหมือนแบบว่ากำลังบอกกันว่าอย่านะอะไรสักอย่างที่จะบอกว่าเหมือนอย่าเพิ่งใช้ท่านั้นนะ
เออ
เออ
อะไรอย่างงี้ก็คิดว่าสองคนเนี้ยน่าจะออกไปช่วยแหละเออ
เออ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วแหละร่วมมือกัน
อื
เออ
<laughs> ดูจากทรงแล้วเนาะอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่ายายพี่น้องโหลโหลกับเจียวเจียวคืออัดเละน่วมเลยก่อนหน้านี้แต่ว่ากลับกลายเป็นประทับใจ
ม <laughs> เละมาก
อืม
อืม
ชอบหลงไหล
เจอคนที่สู้ได้สูสีอะไรอย่างนี้
เอออะไรอย่างงี้ก็ในเมื่อเขาหนีไปพวกเราก็ต้องไปตามหาตัวให้เจอ
ที่เผ่ามนุษย์เลยละกัน
เอออะไรอย่างงี้เนาะนะครับแต่ว่าโดนแม่แบบไปหนักหน่วงเหมือนกันเนาะก็เลยเป็นที่มาทำให้แบบพ่อเนาะเลยต้องมาโหพ่อนี่
ใช่
โกรธเออ
ก็โหดเหมือนกันอะไรอย่างงี้อ่ะก็เดี๋ยวเราดูต่อละกันว่าใน อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม Solution กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ